ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทุกๆคนครับผมเนาะ อ่ะ
นี่มา ให้มาเองเดินก่อน
สวัสดี
หาแม่ลูกอ่อนพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
ไปก่อนดิเข้าค่อยไปไงพูดอ่ะ
นะวันนี้มาติดตาม
มาหลายแถมมือนี้ไหม
แนวทางของพ่อมากครับผมเนาะอ่ามาเบิ่งว่า
พาลูกพาเต่ามา
พ่ออยู่จังใด
แท้ ครับ
อ้าวไปนั่งคุณพี่น้อง
เนาะ
เอาคุณอ่ะป้าตัว
มาพ่อกันพ่อมาก
รู้สึกว่า
เป็นยังไงบ้าง
พาลูกพาหลานมาเยี่ยมเยียน
เนาะ
อืม
พ่อมากหลายแท้
เอา
อ่า
เอาครับผ้ม
โอ ดีใจแล้วเมื่อนี้ใส่หมวกพร้อม
อ่า
บ่แม่นดอก
เอ๊ะ
โอ้ยบ่แม่นดีใจ
เมื่อกันดีใจ
เอียงก็พอ
เฮ้
ผ้าห่ม
เออ
จากเชียงใหม่
เอาห่มกับนี่
นี่ยินปะ
เออ
ผ้าห่มจากเชียงใหม่
เออ
คุณแป้ง
เออ
เออ
เพิ่นว่าให้เอาให้พ่อมากแน่กันหนาวท่านว่า
เออ
อืม
ผ้าห่มอย่างดี
เออ
อย่างดีเลยเนี่ย
อืม
โอ้ คันบ่ทำใดทำหนึ่งพวกเขาบ่ได้ห่มกัน
อ่า
เออ
แล้วคนสั่งอย่างดีเลยให้พ่อมาก
อ่า
เออ
อืม
พิเศษพิเศษ
เออพิเศษเลยว่าทำไม
พิเศษปีไหม
อืมพิเศษปีใหม่ของขวัญปีใหม่
อ่า อืม
เอา
ครับผม
นะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมเอาไปใช้สิไปใช้
อ่า
จะไปใช่เหรอ
โอ
ย้อน้ขา มันสิ
ไม่ขาจักหน่อย
โอ้มันสิบ่เดิงดับบ่
เฮ้ยยันขาจังหน่อยบอกว่าป้าพวกไป
เอา เอานี่ให้พ่อมากครับผมอ่า
นั่งไว้รุ่นเนี่ยอืม
แล้วก็มีข้าวเหนียว
เออ
ปิ้งไก่ย่างมันนี่ให้ตัวหนึงเลยผู้เดียว
ข้าวเหนียว
โอ้
เออ
เอามาเป็นตัวเลย
มาเป็นตัว
ไม่เป็นตัวเลย
นั่นก็สิติดปีกบินมาหาเจ้าเนี่ย
ว้ายบุญแล้ว
อืม
แล้วก็ข้าวผัดอีก
<laughs>
อ่าข้าว
เออ
อ่า
ผัด
ข้าวเหนียวไก่ย่างมื้อนี่
อ่า
อ่า
ข้าวผัดบ่ได้ซื้อแต่ตำบักหุ่งมาให้
อ่า
เนี่ยจะพอไปอีกแล้วครับ
เพราะว่ามันยังเพื่อสิมาฮอดยามันจืดกว่า
มันสิมันสิบุด
โอ้ย
เออ
เออ
มันเป็นจังไง
ของดีมันจะจิต
ว้าวของดีที่วันนี้โอ้ยมือหลังสิมีแต่บักหุ่งซะนะ
โอ้
บ่ได้กินโดนแล้วมันว่าพ่อ
เออ
เออ
เออจำหงบ่ได้กินโดนแล้วอืม
อ่า
เนี่ย
อืม
ฮะ
อีนังเนี่ย
ฮะ
มาแล้วบอกว่า
ฝีมือเขาดีอยู่
โอ
ดี
บอกเขา
้
ตำมาให้ก็ได้เห็นบ่
ตำมาขายกูได้ยัง
โอ้
เออ
เขาบอกขายจักเที่ยเขาหาว่ามีเวลา
โอ
โอ้
เขาบ่มีเวลาเขา
บ่มีเวลา
้
เขาบ่ได้เขาบ่เฮ็ดขายแต่ว่าเขาตามกินซื่อ
อืม
อืม
เออ
เอาวันนี้
ดีใจบ่พ่อ
ดีค่ะ
ครับผมอืมก็ขอบบุญขอบคุณไปทางกัน
อ่า
เอฟ ซี ในเด้อพอเด้อ
อืม
เพิ่นนั่น อ่า มีของมาให้แล้วก็
อืม
อืม
อ่า มี เงินเล็กๆน้อยๆ
อืม
อ่า
จาก เอฟ ซี สายบุญ
ค่ะ
อ่า
มอบให้พ่อมากมื้อนี้
อ่า
อืม
นะครับเนาะ
โอ้คือเสียเป็นสิลายงาม
อ่า
ฮะ
โอ้เสื้อตัวนี้งามบ่พ่อ
เออ
เออ เออ
อืม
อืม
อ่า
ให้เลยว่าเป็นหยัง
อืมเอา
เออเอา นะครับเนาะอืม
อ่ะพ่อ
อ่าอันนี้
อืม
อ่าเอฟ
อ่า
ซี เพิ่น
เอฟซีเพิ่นเออ
ดึงจอนะพ่อสาธุนะพ่อเอ
อ่าเอาสาธุเนี่ยพ่อสาธุอนุโมท้นาสาธุบุญ
อ โอ เพิ่น อ่า
อืม
ครับสายบุญผู้เพิ่น
เออเพิ่นว่าเอาเมียนไว้ซะกันพ่อเอาเมียนไว้ใส่
เอา
อืมอ่า
กระเป๋าเสียผ้าสบาย
เสียงไว้เสียงไว้
เออ
เสียงไว้
เอา
เสียงไว้
เอาพับพ่อจ้ะเมียนใส่เสียไว้
อืม อืม อืม
เออเอาเอาไป
มันใหญ่นะ
อ่า
เออ
หาบ่เมียน
เออ
หาบ่เสียงยาก
เออ
เออบ่เสียงยากกว่านี้
เออ
เออพี่
เออ
เออ
หาหมองเสียงไว้ได้บ่พ่อ
เออ
ดีใจครับพ่อ
เออ
ผู้
มากมื้อนี้
อืม
ผู้หนึ่งเนี่ยล่ะ
ฮะ
ฮะ
อันผู้หนึงอันเก็บเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่
ผู้นึงบ่ได้มาผู้นึงไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่
อืม
เออเกี่ยวบ่ทันได้แล้วอยู่ทางหน้าพุ่นน่ะอืม
เป็นจะได้ถามหาให้หยังพอสิได้เว้าเทื่อเดียวให้มันจบเลยบ่
บ่
ติ
เป็นจังไดว่าว่ามาบัดนี้อัน
อืมอันเป็นจังไดงวดนี้เฮาตัวดีเฮาพอ
ผีมาห้องบอกตัวใดงวดนี้
พี่มาบอก
พ่อมากเนาะครับเนาะ
อ่า
มาเยี่ยมมายาม
ปีกายนี่เพิ่งได้มาอ่า
ต้องปีไก่
อ่า
มาแต่ปีกายนี่ปีนี้เพิ่งได้มาเทีเดียว
อ่า
ครับ
เออเป็นปีแล้วเนาะพอใครพอกันทีนึง
อ่า
แหม่
<laughs>
บ่บ่แม่นดอกกว่านี้
ฮะ
เอ๊ะ
บ่แม่น
บ่แม่นดิ
บ่บ่แม่นจังได
โอ้ ยเห็นกันอยู่เรื่อยอยู่
โอ
เอากับปี้กายนี่แหละแต่
เดี๋ยว
เออเพิ่งได้มา
เออ
เอ
ปีนี้แหม
ปีใหม่
อโอเค
เออปีใหม่นี่แหมอืม
อืมเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วพอ
เออ
พศ
พศหกเจ็ดแล้ว
หกเจ็ด
อืมเปลี่ยนพ่อสอเด้หูจักบ่นี่
อืม
พศหกเจ็ด
ฮะคือสิบ่คันได้หูจักว่าเปลี่ยนพ่อสอเนาะ
อืม
บ่
อืมเข้ามาพศใหม่
อืม เออโอ
อืม้
อืมเฮามาตั้งตั้งแต่ปีกายนี่ ปีนี้เพิ่งได้มา
อ่า
ครับ
มี
นี่ก็วันที่เจ็ดแล้วย่างเข้ามาเอาที่แปดเลย
ปีที่ผ่านมาน่ะงวดสุดท้ายของปีน่ะ
เออ
มันออกซีซี
อ่า
สี่สี่
เอาที่บอกที่พ่อบอก
อืม
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่เจ็ด
เออ
มันออกสี่สี่จำได้ปะ
มันออกซีซี
ได้อยู่
โอ้จำได้อยู่ครับผมอืม
อืม
คันคันว่าสี่สี่
อืมคำว่าสี่สี่
อ่า
สี่เจ็ด
อืมอืม
อืม
มันยำยำเจ็ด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 สี่เจ็ดสี่เจ็ด
อืม
บ้านเก่าปานใดดอก
สี่เจ็ดสี่ ฮะ
ฮะ
บ้านเก่าปานใด
โอ
บ่ทันเก่าหน่อย
โอ้ค่าล่มหลายพี่น้องเออ
้ <laughs>
เดี๋ยวนี้พ่อมากนี่รู้สึกว่า
อืม
เออ
ค่าล่ม
อืม
ดีใจหลายเลยมีค่าล่มอารมณ์สุนทรีขึ้นมา
อืม
บ่บ่แม่นดอก
เออ
อ่า
บ่แม่นปานนั้นดอก
ฮะ
โอ้บ่แม่นปานนั้นดิ
โอ
เตี้ย
เอาแม่นปาน้ใดซะนะ
พ่อนอนหลับสบาย
คนน่ะว่า เอ้า เจ้า คือ อั่น มีแขกมีหยังแด่ว่าซั้น
เออ
โอ้
อืม
โอ้ยก็เป็นของธรรมดา
เอ
อืมเพิ่น
เออ
อคน
มายาม
คนให้เลขแม่นมันมีคนมาหาธรรมดาเตี้ย
เออ
อืม
โอ้อุ้มบ่ว่างเลยครับ เอฟ ซี ครับบาดนี้พูดนะโอ
<laughs> อืม
้
อืม
อืมของของมากดีใจหลายนะครับเนาะ
แม่ แม่ขาวมาเพิ่นเพิ่นได้ให้แนวทางไว้บ่อยู่บ่พ่อ
เออเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังไดแม่ขาว
แม่ขาวแม่ลืม
แม่ขาวมาแบบไหนเอาก่อนเอาเริ่มต้นเลยไหมโอ้พ่อ
อืม เออเออเลยเออ
อันจะเป็นจังไดฝันบอกแม่ขาวมานี่จังได
อืม
ฝัน
เอาฟังบัดนี่
แต่แต่บ่เห็นอยู่ใกล้เดะเห็นอยู่ไกลเติบอยู่
ติ
เอา
เห็นว่ามาถึงดอก ผมไปยัง
อืม
อ่ะ
เลยไปพ้อ อ้าวมาหยังพากันมาหยังน้อวันนี้
โอ
เออ
พากันมาหยัง
้
โอ้ยมาถวายทานว่าซั่น
อืม
กองบุญ
อื
อืม
ม
นี่ล่ะว่าซั่น
โอ้พ่อเห็นอยู่ไกลๆพ่อได้เอิ้นทักเพิ่น
ครับ
อืม
พากันไปหยัง
แต่ว่าแม่ขาวหลายคนบ่พ่อ
บ่แม่ขาวมีผู้เดียว
โอ้แต่อันผู้อื่นเป็นคน
อันแต่ จิตสัมพันธ์กันนะ
อ่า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 
โอ้
ผมว่า
ว่าจังได
มาเที่ยก่อนเขาก็เจ้าก็เว้าให้ฟัง
อืม
อ้าวฝัน อันฝันฝันเห็นว่าจั่งใด
อืม
เอ้าก็ฝันเห็นว่าบ่ มาหากันซื่อๆนี่ล่ะว่าซั่นดอก
อืม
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 ผมก็บ่มีหยังดอก ผมมันตัดกิเลสหายคายกิเลสออกแล้วว่าซั่นดอก
อืม
เอ๊ะ
อืม
โอ้ตัดกิเลสหายคายกิเลสออกแล้ว
อืม
โอ้คมค่ายแล้วว่าบัดนี้
โอ้แม่นหยังเอา <laughs>
ครับผม
โอ
อื้ ม
บัดนี้ว่าจังไหนต่อ
ว่าจั่งใดก็ว่า
อืม
มัน หกเจ็ดอะ
ฮะ
ฮะ
อิหยังดอกบาดพี่น้อง
เพิ่นมาบอกติ
เจ็ดหก หกเจ็ด
เอาเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
หกเจ็ดเจ็ดหก
อันอันอันแม่ขาวนี่บ่พ่อหรือว่าผี
บ่นั่นนี่พี่เขาบอกต่างหากดอก
อื
เขาบอกต่างหาก
อืม
ม
อืม
อืมซื้อได้บ่ล่ะพ่อ
หกเจ็ดเจ็ดหกอย่าลืม
อืม อืม อืม
โอ้
เห็นมาเจ็ดสี่สี่เจ็ด
เออ
เนาะ
อืม
ผู้ใดที่ติดตาม
โอ้อันแต่ว่าอันนี้เขามาบอกต่างหากว่าพอ
ครับ
มีคนมาบอกอยู่นี่บ่
ฝัน เอ่อ บ่ฝันนี่ล่ะก็บอกกันว่า เอา ฝันว่าไปตึกปลา
อือ
โอ้พอสบายบาดนี่
ปาดโทษบาด
ปลาบ้านเนาะ
ไป
อืม
หนอง หนองมันไปตึกหนองเป็นหนองวนๆว่าซั่น
โอ
น้องม่นม่น้
อืม
ครับ ก็ผมสิว่า กูฮึกูสิว่าจั่งใดน้อ บ่ว่าดอกว่าอั่น
อืม
ศูนย์หกเจ็ดนี่ว่าซั้นดอก
หือ
ศูนย์หกเจ็ดสามตัวพี่น้องบาทนี่ไงมาเร็วพี่น้อง
ศูนย์หกเจ็ด สะม่นม่น
เออ
ศูนย์หกเจ็ดลุดแล้ววันนี้ครับพี่ครับ
ศูนย์หกเจ็ดโอ
อื้ม
เอ้าก็เลยว่า
ไปตึกป่า ได้บ่ล่ะป่า
ในในป่าบ่
พอได้ป่าบ่
ได้สองตัว
ได้สองตัว
ในป่าสองตัวอีก
ป่าสองตัว
โอ้ ตัว ที่พอใจเลยว่าซั่นเถาะไป
โอ้
จนจะ
ประทับใจเลย
จนจนจนสิกำขึ้นเหี้ย
ฮะ
ขึ้นจากน้ำบ่ได้พู้นล่ะ
ป๊
โอ้มันใหญ่หลาย
ปลา
าดโถ
ครับ
ตัวใหญ่
แต่ในฝันว่าเถาะไป
ครับผม
โอ้ยมันคือได้แท้ มันคือได้สอง ตัวเท่านี้ว่าซั้นดอก
ปลาสองตัว
อืมได้ปลาสองตัว
ปลาค่อใหญ่บ่พ่อ
ครับ ก็คนใหญ่นะ
ปลาดมีเกล็ดพร้อม ห้าว
อืม
เชื่อว่าสามตัวศูนย์เจ็ดหก
อืม
อันก็สิว่าสกุลนี่
อ่ะ
เออ
เห็นน้องมันมนๆน่ะนะ
โอ
อื้ ม
โอ้น้องน้ำ
เอามาเพิ่มใส่
เออ น้องวันพ้นไปตึก
โอ้ ก็เลยเอามาเพิ่มใส่ อันแสดงว่า สิบปีล้ำ ซาวปีล้ำ พอได้ฝันเทื่อหนึ่งตัวนี้
โอ้จักแล้ว
<laughs> เพิ่งฝันนี่แม่นบ่นี่
พ่อฝันตอนได้อันไปตักตึกป่านี่
เออ ฝันเห็นพ่อเมสซี่พร้อมกันบ่
อืม
เห็น ฝันเห็นเมสซี่ก่อนบ่ รึฝันเห็นปลา อันไปตึกปลาก่อน
ฝันผมไปตึกป่าตั้งหาก
โอ
โอ้
ฝันไป้ตึกปลาต่างหากคนละเที่ย
ครับ
อืม
อืม
คนละเทียดอกเลยว่า
อืม
ว่าไปตึกป่าเบิ่งกันนะ
อื
ว่าซั่น
ม
เออ
หาได้บ่ค่อยใหญ่ซั่นแหล้ว
โอ้ หาได้
โอ้
เลยแม่นอีหลีว่า
ของเขาใหญ่ โอ้
โอ้
ซั่น
โอ
เพิ่นอยากได้ป้ ลาควายใหญ่แต่ว่าก็ได้คือจังเพิ่นคิดเลยว่ามันโตใหญ่
อืม เออ
ที่เพิ่นว่า
โอ้
อืม
อือพี่โท
โอ้แสดงว่าแม่ซี่มาเพิ่นบ่ได้บอกเลขบอกหยังเนาะพ่อเนาะ
บ่ทันได้บอกได้คุยบ่ทันได้คุยกันดอกหายไปก่อน
โอ้หายซ้ำ
เอาแม่ซี่หายไปก่อน
อืมบ่
อืม
แม่ข่าวทั้งพู้นนะทั้งบ้านบ่อน้ำพู้น
ป๊
โอ้
เออ
าดเพิ่น
อันผู้มาผู้สุดนั้นบ่
เออ
ผู้มามื้อ มื้อนั้นบ่ โอ
เออ อันที่
้
เรา
เออเออ
คุยกันแต่กี้ล่ะ
อื
เออ ๆเข้าใจแล้วครับ
แต่ก่อนนะ
โอ้ฝันเห็นเพิ่น
ม
ฝันเห็นแม่ชี
อืม
เห็นเขาเสียนี่แหล้วฝัน
เพิ่นมา
เออ
เห็น
อืม ครับผม
คนผู้นี้
อืม
แต่ว่าบาดนี้พ่อได้ฝันว่าไปตึกปลา
ครับ
อืม
อืม
ได้กำปลาคอใหญ่สองตัว
ครับ
อืมไหนอีกแล้วอาจารย์สวัย
แต่ว่าบาทหกเจ็ดพ่อพ่อได้มาแต่ไส
เอ้าก็
อ้าว ๆ
เอาเอาปลานี่ล่ะ
โอ้พ่อแปลเอา
อืม
แก้ว
เพิ่นแปลปลามันนี่
อืมแปลความฝัน
โอ้ว่ามันเขามาบอกเป็นโต
โอ้หกเจ็ดนี่กลับหัวไว้นำบ่
บ่ หือ
อืมหกเจ็ดนี่กลับหัวเลยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เออแต่สิว่า
อืม
เอาแต่สิว่า อืม อืม
เอาแต่สิพิจารณาเอาเด้อเพราะว่าเพิ่น
เอ้า เว้า เว้าให้ใหม่ เว้าให้ฟังใหม่แหน่อันว่า
อืม
ฝันเห็นแม่ชีเพิ่นมาเป็นคณะว่าติ
อืม
ครับ โอ้มาผม
อืม โอ้
มาหลายเดะ
โอ
อืม
้
แต่
อืม
ว่าได้คุยกันติ
เออ
อืม
ก็ว่าเห็นกันว่าได้
อืม
ทักทายกันแล้วก็เลยแล้วไปเลย
เอ
อืม
โอ้
อ
ย
อืม เว้ากันอยู่สี่ห้าคำเท่านั้น
ครับ
อืม
อืม เพิ่นบ่ได้มาบอกเลขเลยบ่แม่ชีนี่
บ่แล้ว
อืม
อืม
ก็เลยเหลือแต่หกเจ็ดนี่บ่พ่อ
อ่าบัด
ผมว่า
เออ บัดบัดนี้ก็เลยฝันว่าไปตึกปลา
โอเคโอเคนะ
เออ
อืม
คะ
เอาแหบ่ตึกคือเอาหยังตึก
เออ
คือไปลงไปงมเอาซื่อ
หว่านแหธรรมดาเรานี่
ว่านแหอีก
ว่าโอ้ หว่านแหพี่น้อง หว่านแหนี่แหละเพิ่นว่า
อืม เอา อืมว่านแห
อืม
อ่า
ได้ปลาสองตัว
อืม
โอ้เลขนี่สิบ่ได้สองตัวบ่
คือมันสิมาสองตัวพอ
หืม
มาสองตัวบ่เลขนี่
ในชุดสามตัวที่พ่อให้นี่
อืม
ป่าคอใหญ่สองตัวจะจับป่าสองตัว
เออปลาสองตัว
หรือว่าสิเป็นตัวกันแปดสองพอ
เออ
มันจังไดทีมงาน
กับแม่นอยู่ได้ปลาสองตัวนี่
แล้ว
ปากคอ
อาจจะเป็นเออกันไว้แน่จักแปดสองสองแปดนะกันไว้แน่เพราะว่า เพราะว่าในป่าสองตัวเนาะ
อืม
อืม
จับเด้
เออจับเอาอีกก็ที่เป็นโอ้ย
เออ
ยังอีกล่ะจัดสมัย
<laughs> โอ้แต่ที่แน่ๆเจ็ดหกนี่พ่อพ่อแปลปริศนา
เอาละ
เออ อันเดียวกันล่ะ
โอ้
อื
โอ
อืม
ม้
อันเดียวกัน
ว่ามันผีมาบอกต่างหาก
บ
อืม่ โอ้อันงวดนี้ผีบ่มาห้องบอกเลย
โอ้
บ่ มาก็
มาวางเด้
นิด ๆ หน่อย ๆ เทิงป่วย
อืม
อืม
โอ้
อืม
ไข้ อั่น ปวดขาอยู่คืนหนึ่ง
โอ
โอ
อืม้
้
ลืมบ่ลืมหยังบัดนี้ลืมยาพารา
ยังล่ะ อ่าพะล่า
เออสิมางวดหลังมีคนซื้อมาอยู่
เออ
ก็สิว่าจั่งซั้น
เพิ่นสิซื้อ อืมเพิ่นว่าอยู่เพิ่นสิซื้อมาให้แล้ว แต่ว่าบ่ทันมาฮอด
<laughs>
กำลังเดินทางอยู่พอยา
เออ
อืม
อืม
ผมก็ เอ้า
โอ้พ่อก็เลยฝากไว้สำหรับงวดนี้ก็ อาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
เอาแต่สิคิด
เออ
โอ
เอาหัวขึ้นหัวลงพร้อม
้ อืม
ตัดสองตัวก็มีศูนย์เก้าศูนย์หกเอ้า
ยังอีกล่ะ
อืม
มีศูนย์เก้าศูนย์หกพร้อมนี่ตัดให้เราเนี่ย
เออ
ตัดพร้อมบ่
เออ
อ่ะสวัสดีแฟนเพจนะ
เออศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดทนนี้บ่หลายดิ
นี่ตามแนวทางพ่อมากเด้อพี่น้อง
อืม
อืม
เด้อนะคะใครที่รับชม
เข้าท่า เข้าท่า
เขาท้า
นั่น เออ
อันนี้ละพ่อเขาท่าไหมรูปอันตัวไหน
อืม
เออ
นี่
ศูนย์เก้า
ตัด
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด เออ
เอาศูนย์หกศูนย์เจ็ด
เออโอ้เขาเท้าท่านว่า
เอา เขา
อืม
บาดนี่
ท่าเขาท่าเลยเจ้า
อันเก่า
เออ
มันมาเอา
หืม
อืม
บ่
เออ
คันว่าไปทางศูนย์ ศูนย์นี่สิเข้ามาเหลี่ยมมา
อื
นั่นอยู่
อื
ม
อืม
ม
แต่วงกลมใช่ไหมยังล่ะพ่อศูนย์หกเจ็ดเท่านี่
เออ เออ
โอ้ย จักละ
โอ้จักละ
เอาเถาะ <laughs>
อืม
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
นะสำหรับแนวทางเพิ่นว่าเพิ่นไป
อืม
ตึกป่าป่ามันเป็นกลมๆหนองเอาน้องน้องขออภัย
อืม เออ อัน สะกลมๆอืม
สะ
สะเป็นกลมๆ
เออ
ป่ามีเกล็ด
เออปลามีเจ็ดอืม
ได้สองตัว
ได้สองตัว
ได้สองแต่ว่าเขาจะเอาสองไปไว้ใส่พี่น้องพิจารณามึง
อืม คือบ่สองแปดแปดสองไหมคือบ่ลงไปเนี่ยเล็กน้อย
อืม
สองแปด
ลงเออปลาสองตัวไหม
ตัวกันตัวกัน
ป่า
ตัวกันไว้เออตัวกันไว้เออ
ตัวกันนะพี่น้องนะตัวกันเอา ลงไว้จักหน่อยเดี๋ยวถือว่าพอเห็นออกแล้วจะค่อยเห็น
ครับผมเออ
อืม
อืม
นี่
อืม
มันจะเป็นจังซี่ป่ะเนี่ย
เออ
แต่ว่าเลขของพ่อที่เพิ่นแปลให้ก็คือหก
เออ
แต่ว่าคันคันมี
เจ็ด
ตัวเดียว
แบบนี้มันจะเป็นแบบนี้ป่ะนี่พร้อม
อ่า
อืมหกเออเป็นหกเจ็ดเป็นเก้าเจ็ดพร้อม
อืม
อืม
อือเออมันละศูนย์เก้าเจ็ดมีหัน
อืม
อืม
อ่าเรียบร้อยแล้วให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาน้ำมักอะไรก็ได้
อืม
ค่ะ
แต่ส่วนหลายนี่
อืม
บ่เนี่ยดิปีใหม่สามตัวสาธิแตกตึมนี้
โอ
เออ้
อืมกันสามตัวแตกนี่พ่อมากนี่
อืม
ห่วยมันสิมีหม้องจอดรถบ่ล่ะพ่อมากแถวนี้
อืม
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 โอ้ยจะว่าวันไหน
เออ
จะได้
เออ
อืม
จะได้พี่สางเทวดา
เออ
ข้าข้าข้ามีหม่องบ่มีหม่องจอดรถเที่ยงไหนวะติ
อ่า
อืม
อืม
อ่า
อ่าครับเอฟ
โอ
ซี ครับ อัน้นี้ก็คือพ่อมากมื้อนี้เลยนำ
หลายแนวหลายอย่าง
อ่า หลายอย่างครับมีกับข้าวกับ้น้ำมาฝากตอนพ่อมากเช่นเคยจาก
โอ อืม
เอฟ ซี ผู้คนสายบุญเนาะครับเนาะเพิ่นให้ทางทีมงานเป็นสะพานบุญมากครับเอฟ
อ่า อืม
ซี ครับทั้งน้ำทั้งผ้าห่มทั้งกับข้าวกับน้ำเออหลายครับ
เอาพอ
เอฟ ซี ครับอืม
เบิ่งดู
เออมันแม่นไป
ถือใจบ่ถือใจบ่
อืม
อืมเอาเบิ่งคักๆถือใจบ่ถือแม่นบ่อืมอ่านโอ้
โอ้
ครับ เอฟ ซี ก็ถือใจแล้ว
อืม
อืม
พี่
เออ
จับ จับไว้พ่อจับไว้
เออ
อ่าให้
จับไว้
อืม
เอฟ ซี มีโชคมีหมานนำพ่อ
อืม
เออ
ให้เพิ่นจะได้คิดฮอดพ่อมาก
เออ
โอ้
เพิ่นแฮงคิดฮอดอยู่ดอกทุกมื้อนี่
อ่า อ่าเพิ่นให้เพิ่นมีโชคนำเฮา
อืม
เออ
อันยกจอจอพุ่นก่อนก็ได้พ่อบ่เป็นหยังนั่นเนี่ยมือ
จับขึ้นดิเอ่ออ่า
เออ
มีนี่นี่อ่าไปทาง
อืม
เออ
จออาจารย์สบายกว่านั่นเออ
อืม
เออเอา
ค่อยๆหมุนมาพ่อเออให้ให้จอ
เออ
อ
พุ่นก่อน
อ่าหมุนไปทางซ้ายข้างขวาบัดนี้
ืม
อ่ามาเรื่อยๆพ่อ
หมุนไปทางพุ่นบัดนี้เออเออเออหมุนเออหมุนไป
ให้เพิ่นมีโชคมีหมานนำ เออ
อืม